บ่พ่อ
ว่าแม่นี่
ป้าทั่วงัวแม่ยังไงนี่จะได้เศร้าสองทีพ่อ
อืมอืม
โอ้เป็นตะเลี่ยงเด้อพี่น้องผู้ใดหาอยู่พุ่นนะครับ
แดงจริง
แดงจึงคือมีตำหนิบ่พ่อ
บ่บ่
บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องประกันตำหนิให้พี่น้อง โอ้เป็นตัวดีเด้อราคาเศร้าสองว่าซั่นครับ ผู้ใดหาอยู่อยากได้ไปเลี้ยงไปขุนเด้อพี่น้องเด้อเครื่องดำดีอยู่ครับ
ไม่เครื่องดำเด้อ
เป็นเครื่องดำดีอยู่พี่น้อง
เออ
เอาไปคุ้นก็ได้ครับผม
เออ
ตลาดนัดโคกระบือบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับ พ่อตัวนี้แม่ลูกของผู้ใดพ่อ ราคาได้น้อยอีพ่อนี่
แม่นี่ห้องเศร้าหก
แม่นี่แม่ลูกเศร้าหกเด้อพี่น้อง
อีนั่นห้องสิบเจ็ดห้าร้อย
สูงไรปานใดล่ะพ่อนี่
บ่ได้รู้บ่ได้บ่ได้แค่เดียวว่ากาเอาบ่ได้ไว้เจ้าน่ะ
ครับ ประมาณร้อยสามสิบพี่น้อง ครับผม เป็นตัวดีเด้อพี่น้อง เครื่องอมจังหน่อย เป็นตัวดีครับ โอ้ลูกกระอ้วนอยู่พี่น้อง เศร้าหก พี่พ่ออยู่บ้านไหนเนาะนี่ครับ
ต้องขัน
บ้านกองขัน อยู่บ้านกองขันพ้นพิสัยเขานี่เนาะพ่อเนาะ
เออห้องใส่
กองขันอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยพ่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามสามตัว
สามสามสาม
แปดเก้าห้าสี่
แปดเก้าห้าสี่พออย่างเนาะครับ
พอตาน
พอตานเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจกะติดต่อพอเราได้เด้อครับ แม่นี่เด้อพ่อ แม่นี่กะสิบเจ็ดพี่น้อง โอ้ยถือกหลายพี่น้อง ถือคักเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาไปเลี้ยงก็ได้ หมื่นเจ็ดพี่น้องนี่ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่หน่อยเด้อครับ หมื่นเจ็ดว่าสั่นพี่น้องสนใจก็ติดต่อพอเราได้เด้อครับ นี่เป็นงัวเนื้อเพิ่นครับผม ผู้ใดหาไปเลี้ยง แม่น้อยนี่ของผู้ใดน้อนี่ครับ ของผู้ใดนี่พอ ราคาใดน้อครับนี่
ราคาสามสองหมื่นหก
สองหมื่นหกแม่ลูกแล้วพี่น้อง โอ้เป็นตะเลียงเด้อครับ ผู้ใดหาอยู่เป็นตะเลียงครับผม ลูกคนงามขนาดครับ นี่ นี่ครับลูกเป็นตัวดีเด้อพี่น้องนี่ ครับผมแดงจนซ้ำพี่น้อง ครับผมหนังหนาซ้ายไงดีครับ แดงดีพี่น้องเป็นตัวดีเด้อ สีบ่ตกเลย ตัวแม่เพิ่นนี่หางขาดพี่น้อง หางขาดเด้ออีพ่ออยู่บ้านไหนครับ
โอ้ยกองขัน
อีพ่ออยู่บ้านกองขันเนาะตำบล
ตำบลนาหนัง
ตำบลหน้าหนังอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
หกศูนย์ห้าสี่
หกศูนย์ห้าสี่พ่อหยังเนาะครับ
ของพ่อส่วน
พ่อส่วนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจติดต่อพ่อได้เด้ออยากได้งัวไปเลี้ยงก็ได้
ติดต่อ
ครับผม
แม่ลูกงัวเป็นการเป็นงานติดต่อได้มาเลย
ติดต่อได้ครับพี่น้องราคาถือว่าสั่นพอแล้วว่าสนใจก็ติดต่อพอแล้วได้เด้อครับ ครับส่งถึงที่ว่าสั่นพี่น้อง เป็นตัวดีเด้อพี่น้องเด้อ อีพ่อได้หยังมาเนาะครับ
ในงัวเวลาเล่เนี่ย
เรียบบ่พ่อ
บ่ได้มาซื้อไปขาบ่บุนี่ แม่ลูกสาวซี
ใช่ละพ่อ
นี่คือลูกมัน
โอ้แม่ลูกเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องลูกเพิ่นมาอยู่
ลูกไปหาเลาะ
ตัวนี้บ่ครับแม่เพิ่น
เออ
มีตำหนิบ่ล่ะพ่อ
บ่บ่
บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะสูงหลายปานใดพ่อนี่
ไว้สูงร้อย ร้อยเศร้าดอกละสมเนาะ
ร้อยเศร้าหาได้อยู่ดอกเนาะ
เออ
ครับผม
อีเล่เศร้าเศร้าหา
แม่เล่น่ะเศร้าหาแม่เดียวบ่พ่อ
แม่เดียว
แม่เดียวเนาะครับเนาะ ครับผมเศร้าหา
โอ้ย ออกกันเนาะบ่ได้ขายแต่แม่ไม่ได้ออก
โอ้เป็นตัวดีเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเป็นตัวดีอยู่ครับ
เออ
นี่ครับ
เศร้าหา
เศร้าหาเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อตัวนี้
ม่านสี่สามเดือนแล้ว
ม่านม่านเราบ่พ่อ
ม่านสามเดือน
ม่านสามเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
หลอดมีเออมีใบเรียบร้อย
มีใบมีหลอดครบผู้ใดหาอยู่บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องหาไปเลี้ยงครับผม
ในท้องมันเก้าตัวเลยนะ
ผู้ใดหาไปเลี้ยงครับบ่ผิดหวังครับ อีพ่ออยู่บ้านไหนครับ
บ้านโพธิ์ทองล่ะ
บ้านโพนทองตำบลหยังเนาะพ่อ
หนองมะท่าโซ่
ตำบลหนองพันธาอำเภอ
จัง
โซ่จังหวัดบึงกาฬ
เออ
เบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
จำบ่ได้เราล่ะ
โอ้ยเบอร์โทรศัพท์จำบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าของเราเห็นมันเด้อบอกเขาเจ้า
ผู้ใดก็สนใจก็ติดต่อทางช่องรถก็ได้ครับผม
กล้วยเขาจะนำไปด้วยล่ะ เขาจะเอาเลย ไปออกกล้วยได้เพื่อน
และตัวและตัวเจ้าของเราได้เห็นมันแล้วบอกเขานะ
ถือหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูราคางวดซุมื้อนี้ถือคักพี่น้อง ครับผม ผู้ใดหาไปเลี้ยงก็เป็นตะเลี้ยงพี่น้อง
เมียแน่นอน
บรรยากาศช่วงเช้างัวควายก็หลายเก่าครับผมผู้หาไปเลี้ยงไปหยังกับบ่อืดครับ แม่นางโอ้แม่นางงามๆก็มีเด้อพี่น้อง ครับผมเป็นราคาได้เนาะครับแม่นางนี่เนาะ สิบสิบหกห้าร้อยบ่ครับ น้อยนี่บ่ครับ โอ้ตัวน้อยนี่สิบหกห้าร้อยเด้อพี่น้อง เป็นตัวดีอยู่พี่น้องโอ้ นางนาซายไงดีอยู่ครับ ต้นตัวดีเครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อเครื่องดำครับสูงประมาณจาก ร้อยสิบห้าพี่น้อง ผู้ใดหาแม่นางอยากได้ไปเลี้ยงครับผม สนใจติดต่อได้เลยครับ ใช่ครับตัวใดครับอีกตัวหนึ่งครับ โอ้แม่นี่สิบแปดได้อพี่น้อง โอ้นางนาดีขนาดครับพี่น้อง สิบแปดได้พี่น้องเด้อผู้ใดหาอยู่ ติดต่อเราได้ครับเครื่องดำได้พี่น้องเด้อกกหางไงครับผม หางลามดีอยู่ครับพี่น้องมีตำหนิบ่ครับนี่ บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงไปยังก็ได้ครับ ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าสอง หกหกหก ห้าหกศูนย์หกครับซื้ออย่างนอกครับ หอยปางนะครับเด้อบ้านอยู่ไสนอกครับ อยู่ป่าขาดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจติดต่อเราได้เด้อครับเด้อ อยากได้ก็โทรหาเราโลดครับผมเรามีบริการส่งให้อยู่ครับพี่น้อง ครับ โอ้ตัวนี้ที่เป็นแม่นางแม่ม่าน แม่ม่านใกล้สิออกว่าซั่นพี่น้อง โอ้แม่ม่านม่านใหญ่เลยพี่น้องเด้อราคาได้ละพ่อนี่ โอ้สองหมื่นหกพี่น้องเต็มจออายะครับใหญ่หลายครับพี่น้องเครื่องอมจังไงได้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับต้นโตดีอยู่ครับผม คุณนะครับ ใกล้สิออกลูกแล้วพี่น้องนมกับไข่แล้วครับใครจ้าใครจ้างผู้ใดหาอยากได้ไปกินน้องเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเบิ่งได้ครับผมโทรหาติดต่ออีพอแล้วได้เลยเด้อ อีพอขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าสอง ห้าสามแปด เก้าหกเจ็ดเก้า พออย่างเนาะครับ พอหัดเด้อบ้านอยู่บ้านไหนเนาะครับ บ้านโนน
บ้านโนนไข่เต่า
ตำบลกุดบง อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายผู้ใดสนใจติดต่อเราได้เด้อครับเด้อ ส่งอยู่เด้อเนาะครับเนาะ ส่งให้อยู่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจก็ติดต่อเราได้ครับ
นี่ไม่นั่งมันเอาหนังสือแน่นะ
โอ้แม่นี่
ครับ
นางนาซายใหญ่ดีอยู่เด้อครับพี่น้อง
บ่แม่นหัดไปนะครับ
ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงตัวนี้เป็นแม่ลูกบ่ครับ
เอาสิบสองห้าร้อยนะ
ตัวนี้แม่ลูกบ่ครับ
แม่นครับ
แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาไปเลี้ยงครับผมบ่แม่นลูกแรกซ้ำติครับนี่
แม่น
งัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหาอยู่อยากได้ไปเลี้ยงครับผม หนังหนาดีอยู่ครับ เป็นตัวดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับผมเครื่องดำเครื่องอมจังน้อยครับพี่น้อง นี่ลูกเพิ่นครับผม ลูกเพิ่นตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหา จะได้ไปเลี้ยงครับผมราคาใดครับเสีย เศร้าสี่หาร้อยได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดหาอยากได้ไปเลี้ยงครับผมราคาเศร้าสี่หาร้อยครับ ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์เก้าสามสาม เจ็ดห้าสอง เก้าสามสอง ห้อยโอมเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใส่เนาะครับนี่ ตำบลกองสีอำเภอเพี้ยนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจติดต่อเราได้เด้อครับเด้อ เรามีรถส่งอยู่หรอครับฮอดบ้านฮอดเรือนผู้ใดสนใจก็ได้ ขอบคุณครับ
หลังวางสามปีทั้งหลังนี่
โอ้ย ตัวนี้ไม่ใหญ่เถอะพี่น้อง ราคาใดเนาะครับนี่
สามปีทั้งหลังพอต่อได้นี่คำบอกว่า ยัง
ว่าผู้ใดครับนี่
งัวผู้นี้ละ
ว่าพ่อบอกครับราคาใดเนาะครับนี่
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดป้าดโทรมาใหญ่เถอะเนาะพี่น้อง งัวสี่สิบเจ็ดว่าสั่น สูงเกือบร้อยห้าสิบพี่น้อง ใหญ่แห้งพี่น้อง ลูกตัวเมียซ้ำครับ ครับผม ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับพี่น้อง เครื่องดำดีขนาดครับ เป็นตัวดีเด้อพี่น้องเด้อมีตำหนิบ่ล่ะพ่อ
บ่มีตำหนิดอก
บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดหาอยู่อยากได้ไปเลี้ยงครับผมบ่ผิดหวังดอกครับ เป็นตัวสูงดีอยู่ครับงัวบ่เป็นงัวลูกแรกบ่พ่อ
ลูกแรก
งัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อครับ
หากินนะว่าห่วย
ผู้ใดหาอยู่กับ ติดต่อพ่อเราได้ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกศูนย์
แปดหกศูนย์
แปดศูนย์หกสาม
แปดศูนย์หกสามพ่ออย่างเนาะครับ
อดิศักดิ์
พ่ออดิศักดิ์เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านทั้งใดเนาะครับนี่
อดิศักดิ์นะน้องคายเฟสละ
หน้าน้องคายว่าซั่นครับ
อดิศักดิ์น้องคาย
ครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเราได้เด้อครับเด้อ
เฟสเฟสเฟสน้องคาย
ครับผม โอ้เป็นตัวดีพี่น้องเป็นตัวดีผู้ใดหาอยู่บ่ผิดหวังครับผม ขอบคุณ แม่เลี้ยจักบาทเนาะครับแม่เลี้ยนี่ เท่าไรก็พอ แม่เลี้ยเศร้าเกียรติว่าซั่นครับพี่น้อง แม่ลูก โอ้แม่ลูกเศร้าเกียรติเด้อพี่น้องนี่ เป็นตัวอ้วนดีอยู่ครับ ราคาเศร้าเกียรติเด้อพี่น้อง นี่แหละครับแม่เพิ่นเป็นตัวดีอยู่ครับ โครงสร้างดีครับผมร้อยสามสิบบวกบวกอยู่ครับ นี่ครับ เป็นตัวดีอยู่ครับผมเนื้อหนังดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงครับผม ติดต่อได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพอ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สี่ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สอง
สามหกสามศูนย์
สามหกสามศูนย์พ่ออย่างเนาะครับ
บุญ
พ่อบุญเด้อพี่น้องอยู่ใส่เนาะพ่อ
ตลาดโนนสมบูรณ์
อยู่ตลาดโนนสมบูรณ์ ตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายเฮานี่เป็นบ่พอ
แม่น
ครับผมสนใจติดต่อพอแล้วได้เด้อครับ
ไก่
แม่นี่เศร้าหาเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผู้ใดหาอยู่อยากได้ไปเลี้ยงครับผมโอ้หัวโล้นธรรมศาสตร์พี่น้อง แต่ว่าผิวหนังเพิ่นนี่อยากสิถึกสะเก็ดระเบิดมาจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเป็นตัวเครื่องดำดีจังหน่อยครับ
เป็นเต้นน้อยเป็นเต้นน้อย
มันเป็นตะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่
เออบ่บ่มีปัญหาอีกแล้ว
บ่มีปัญหาอีกแล้วว่าซั่นครับเพิ่นว่า ครับเป็นตัวดีเด้อพี่น้องงามงามครับผม
งามหัวโล้นธรรมชาติ
สูงเกือบร้อยสี่สิบพี่น้อง ผู้ใดหาอยู่ครับ ครับร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า แม่นี่เด้บ่ครับ
แม่นี่เช่าเกียร
แม่นี่เศร้าเกียรติเด้อพี่น้องนี่ โอ้เป็นตัวดีอยู่พี่น้อง เนื้อ
ติดต่อได้เลย
ครับผม หนังหนาซาใหญ่ดีอยู่ครับผมเครื่องอมแต่จักหน่อย ครับ เป็นเลมันได้อพี่น้องเด้อผมมีตำหนิเนาะพอเนาะ
เออ
ครับขอเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพอ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่ง
หกเก้าหนึ่ง
สามเก้าห้าสอง
สามเก้าห้าสอง
พ่อวี
พอวีเด้อครับเด้อ
บ้านโนนสมบูรณ์
บ้านโนนสมบูรณ์พี่น้องตำบลหนองหลวง
ติดต่อได้ติดต่อได้
ครับผม
เออ
ผู้ใด ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อพอแล้วได้เลย
เออ
มีรถส่งบ่พอ
มี
รถส่งกับมีได้อพี่น้องเด้อครับผมติดต่อพอแล้วได้ครับผม ขอบคุณครับ